สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพ้อกันอีกเช้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันเช้ามื้อนี้บ่คือเช้ามื้อวาน เช้ามื้อวานฝนแฮงแฮงบึ้ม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 แต่ว่าเช้านี้แดดบ่นี่พี่น้อง เห็นแดดแล้วนะครับ พ่อพี่พ่อน้องอยู่กับน้องจุนนะครับพี่น้องครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพ้อกันอีกแล้วพี่น้องจับกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จบบ่เป็น <laughs> ผู้บางคนว่าเบิดเรื่องสิเว้าละมั้งว่า <laughs> หันมาหาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ่นะครับ สาเหตุที่เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมานำเสนออีกมื้อนี้ก็คือ มีหลายท่านถามเข้ามานะครับว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ตายแล้วนี่ใช้ประโยชน์อย่างไรบ่นะครับขวัญใจชาวทุ่งเลยเอาตัวอย่างมาให้เบิ่งนะครับ ตัวอย่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ตาย นะครับ นี่ขวดที่ยังเป็นปกติอยู่นะครับพี่น้องขวดที่ยังเป็นปกติก็คือสีแดงเข้มนะครับพี่น้องสีแดงเข้มนะครับ สวยพร้อมนะครับ อันนี้ก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ก็แม่น นะครับ ส่วนขวดนี้นะครับพี่น้องปกติมันจะเป็นน้ำสีเหลืองๆขวัญใจชาวทุ่งไปเขย่ามันซะว่างั้นนะครับ คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เบิดสภาพแล้วนะครับพี่น้องหรือตายแล้ว นะครับ จริงๆสองกระติกนี่นะครับนี่ไอ้ติ๊กง่ายๆนี่นะครับ รุ่นเดียวกันเนี่ยเฮ็ดพร้อมกันนะครับเฮ็ดมือเดียวกันแล้วก็จากแหล่งเดียวกันจากไข่เดียวกันนะครับแต่ปรากฏว่าตัวนี้ ซิ่งโบกมือลาก่อน <laughs> อาจจะด้วยสาเหตุยังไม่รู้นะครับ ตายก่อนนะครับพี่น้องส่วนตัวนี้ยังอยู่นะครับ เมื่อเขาตายลงไปนะครับ มันจะตกตะกอนไปเนี่ยนะครับน้ำข้างบนจะใส หรือจะเป็นเหลืองอ่อนส่วนตะกอนของเขาจะคอนอยู่ก้นเดี๋ยวบ่เนี่ย บ่ว่าจะเป็นขี้ตะเล่ต่างๆนะครับ พร้อมกับทั้งโตจุลินทรีย์เองนะครับ เอิ้นว่าซากจุลินทรีย์เด้อบ่เนี่ยนะครับ ซากก็คือ สิ่งที่ตายแล้วนะครับพี่น้อง ซากสิ่งมีชีวิตจุลินทรีย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเมื่อตายลงไปปั๊บเนี่ยซากของเขาเนี่ยจะถือจุลินทรีย์ตัวอื่นย่อย สมัยมีชีวิตย่อยแต่หมู่ พอตายเพื่อถือหมู่ย่อยบ่เนี่ยเป็นวัฏจักรกรรม กงกรรมกงเกวียนนะครับ จะถือจุลินทรีย์ตัวอื่นย่อย แล้วก็กลายเป็นปุ๋ยนะครับ ให้กับต้นไม้ ฮะ ไม่ยังล่ะ เขาจะมาซื้อของให้นางเอกเขาขายถา เว้าก่อน นะครับ มันก็จะถือตัวจุลินทรีย์ตัวอื่นย่อยสลายกลายเป็นอาหารพืชนะครับ ข้อดีของเขาก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่มีโปรตีนสูงนะครับพี่น้อง แน่นอนละเมื่อเขาตายลงไปนะครับ เมื่อเขาตายลงไปนะครับ โปรตีนที่อยู่ในตัวของเขานะที่อยู่ในซากของจุลินทรีย์หรืออยู่ในเซลล์ของจุลินทรีย์นะจะถูกย่อยสลายให้กลายเป็นกรดอะมิโนเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนที่ เป็นประโยชน์ต่อพืช หรือในหนึ่งก็คือเป็นไนโตรเจนนั่นเองนะครับพี่น้อง นะครับ ตอนมีชีวิตอยู่เขาก็ตึงไนโตรเจน มาให้กับพืช หลังจากตายไปก็ปล่อยไนโตรเจนให้กับพืชได้คือกันว่าสรุปแล้วตายมีประโยชน์ว่าเถอะบ่แม่นตายถิ่มซื่อๆนะครับ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หลายท่านที่ ถามมาว่าเฮ็ดไว้หลายๆแล้วใส่น้ำบ่ทันเนี่ยตายกองกันอีเล่นี่เอาไปเฮ็ดจังได๋ท่านนะครับแนะนำให้เอาไปเป็นปุ๋ยรดต้นไม้นะครับสามารถเอาไปรดต้นไม้ได้เป็นคือจังน้ำปุ๋ยทั่วๆไปได้อพี่น้องเด้อนะครับตอนเขามีชีวิตอยู่นั่นนะครับเขาให้ธาตุไนโตรเจนกับพืช นะครับ แต่หากบ่อยู่ในลักษณะปุ๋ยก็คือเสริมการ ให้พืชเอาปุ๋ยไปใส่ดีๆขึ้นนอกจากจะให้ไนโตรเจนแล้วยังย่อยสลายปุ๋ยอื่นๆนั่นนะครับเมื่อเขาตายลงไปปั๊บทำงานบ่ได้ได้บ่เนี่ยย่อยยังบ่ได้แล้วนอกจากจะถือย่อยเท่านั้นแต่ว่าก็ยังมีประโยชน์อยู่ก็คือซากของเขานั่นเอง นะครับก็มีประโยชน์คล้ายๆกับซากสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ตายแล้วจะถือย่อยสลายนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับฉะนั้นบ่ทิ่ม นะครับมีหลายท่านหลงฟาดเขาปลาว่ามันตายแล้วท่านจริงๆใส่ได้อยู่นะครับพี่น้องใส่ได้อยู่ขวัญใจชาวทุ่งบ่ได้เอาตัวอย่างนั้นเบิ่งมันยกมาบ่ได้กระถางต้นไม้มันใหญ่นะครับต้นส่วนส้มนะครับขวัญใจชาวทุ่งเอาน้ำของจุลินทรีย์ที่ตายแล้วเนี่ยละหดปรากฏว่าใบ ปีนขึ้นมาใบแข็งกีดีงามพร้อมนะครับพี่น้อง บ่ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งสลับมันกระถางใหญ่ นะครับแต่ปรากฏว่าเขายังใส่ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าไปถิ่มนะครับถึงแม้จะตายแล้วแต่ก็ยังมีประโยชน์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นหลายท่าน <coughs> ที่เฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับถ้าหากเขาอยู่ใน เขาคายลักษณะนี้ก็คือมันตายแล้วเนี่ยจะถิ่มพี่น้องสามารถรดต้นไม้เฮ็ดให้ต้นไม้งามเจริญเติบโตได้ดีขึ้นกันนะครับเมื่อเขาตายแล้วเขาจะเป็นปุ๋ยแต่ตอนบ่ทันตายนะบ่เป็นปุ๋ยแต่ว่าเป็นตัวเสริมให้พืชเอาปุ๋ยไปใส่ได้ดีขึ้น กำจัดก๊าซพิษได้แต่ว่าตายเลยเฮ็ดหยังบ่ได้เลยพี่น้อง เคยกำจัดก๊าซพิษได้ก็กำจัดบ่ได้เคยย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุก็ย่อยสลายบ่ได้เคยตึงไนโตรเจนก็ตึงบ่ได้ เพียงแต่ว่า ซากของเขาหรือตัวตนของเขานั่นจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยกับพืชนะครับ คือว่าตายยังมีประโยชน์อยู่เนาะบ่ตายทิ่มละล่ะ <laughs> นะครับ ท่านใดที่มีก็ใส่มัน ใส่หดต้นไม้ต้นอย่างคือเขาเพราะก็เคยมีหลายท่านถามเข้ามาอยู่ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เบิดสภาพแล้วที่เบิดอายุแล้วหรือที่ตายแล้วเอาไปใช้ประโยชน์อย่างใดแน่มื้อนี้นำมาบอกพี่บอกน้องเนาะ ไปขายน้ำแข็งจะเข้ากับพี่น้อง เขาเจ้ากำลังออกให้ออกสวนพี่น้องแวะซื้อน้ำแข็งซื้อยาสูบซื้อ น้ำซ่ากาแฟยามมื้อเช้าเนาะ ร้านค้าตั้งอยู่ปากทางพอดี <laughs> ตั้งอยู่ทางผ่านไปให้ไปหน้านะครับพี่น้อง นะครับสรุปนะครับพี่น้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ตายแล้วยังมีประโยชน์อยู่ด้วยพี่น้องเด้อใช้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับใส่เป็นปุ๋ยน้ำนะครับลดลงดิน นะครับแต่ว่าก่อนจะลดลงไปนะก็จะต้องเขย่าให้ตะกอนเขากระจายซะก่อนแล้วจังใส่นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าโตตะกอนของเขานั่นก็คือซากจุลินทรีย์เมื่อเอาลงไปอยู่ในดินปั๊บจุลินทรีย์ตัวอื่นก็จะย่อยสลายแล้วก็ให้เขากลายเป็นปุ๋ยนะครับโดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจนกรดอะมิโนเนาะเพราะว่า ในโครงสร้างในเซลล์ของเขาเนี่ย อุดมไปด้วยโปรตีน 40-60% ก็ตามที่ฮู้ๆกันเนาะนะครับ อ่ะสรุปพี่น้องนะครับตายแล้วยังเป็นปุ๋ยอยู่นะครับใส่ได้นะครับพี่น้องบำรุงต้นไม้ต้นพืชได้คือเก่าฉะนั้นท่านที่เฮ็ดไว้หลายๆใส่น้ำประทานมันตายเลยก็บ่ต้องตกใจถึงตายแล้วเขายังมีประโยชน์ยังสามารถเป็นปุ๋ยได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับตามที่เขาใจสะทุงทดลองใส่หด ไม้กระถางกับปรากฏว่า ปีนไปขึ้นเปิ้งเซิงเปิ้งซางนะครับ ประโยชน์บ่แพ้กับจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตอยู่เลยนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะนะครับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพื่อนที่นี่นะครับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะนำสาระมาฝากพี่ฝากน้องที่เก่าจุลินทรีย์ตัวอื่นๆนะครับตายแล้วมีประโยชน์คือสังเคราะห์แสงบ่เดี๋ยวจะได้ไปหามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ หรือพี่น้องท่านใดอยากจะฮู้อยากจะทราบอยากให้ขวัญใจนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องใดนะครับพี่น้องก็ แนะนำเข้ามานะครับขวัญใจจะไปค้นคว้าไปสืบเสาะ ไปหามาฝากพี่ฝากน้องนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับบางเทื่ออยู่ใกล้ตาแต่ว่าเฮาบ่ฮู้จักก็มีนะครับสุดท้ายโอ้อยู่ใกล้ๆนี่ก็เป็นปุ๋ยตัวนี้จังซี่ก็เป็นประโยชน์กับพืชตัวนี้นะครับพี่น้อง โดยเอา ข้อเท็จจริงทางวิชาการผสมผสานวิชาการกับภูมิปัญญาชาวบ้านมาฝากพี่ฝากน้องนะครับบ่มั่วบ่ลายนะครับพี่น้องนะครับ บ่นำมาเสนอโดยปราศจากเหตุและผลนะครับพี่น้อง นะครับคือจังพี่น้องเขาเห็นมากจังได๋ก็ใส่วิจารณญาณเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าบ่มีข้อมูลยืนยันถ้าบ่มีหลักฐานยืนยันถ้าบ่มี ข้อมูลทางวิชาการรองรับขวัญใจชาวทุ่งจะบ่นำมาเสนอพี่น้องเนาะเพราะว่ามันนำเสนอแบบ งมโคงนะครับเดี๋ยวพี่น้องเขาสับสนนะครับนะบ่เฮ็ดนะครับพี่น้องนะครับต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนจึงจะนำมาเสนอนะครับพี่น้องคลิปนี้เท่านี้ละสวัสดีครับ